ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ สาม นัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชนะ สาม นัดรวดนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ จากกุนซือที่ดูไม่มีสง่าราศีเอาซะเลยนะครับ โดนล้อกระทั่งแฟนทีมตัวเองด้วยซ้ำกลายเป็นว่าณตอนนี้ชายที่ชื่ออาร์เนสล็อตครับ ทำลายสถิติ โอ้โห เรียกว่าถล่มทลายไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าโอเคครับ นี่มันเพิ่งเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าเพิ่ง อ่าอย่าเพิ่งตัดสินอาร์เนสล็อตแล้วกันว่ามันจะดีหรือว่ามันจะไม่ดี เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยมันในเมื่อมันออกมาดีแบบนี้เนี่ยเรามีความสุขกันก่อน ชมกันไปก่อนอ่ะในลีกก็เป็นจ่าฝูงในแชมเปี้ยนลีกก็ชนะ สาม นัดรวดสถิติเยอะแยะมากมายที่อาร์เนสล็อตทำลายลงไปเนี่ยเรามีความสุขกันก่อน อย่าเพิ่งไปตำหนิติติงกัน คือที่พูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าตื่นมาเนี่ย โอ้โห เริ่มมีแบบบรรดานักวิจารณ์ทั้งหลายนะฮะโอ้โหลิเวอร์พูลโชคดีเหลือเกิน เจอแต่คู่ต่อสู้ที่ไม่หนักเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่แข็ง แต่ละเกมก็ฟอร์มแย่ลงเรื่อยๆ กว่าจะบดเอาชนะกว่าจะเบียดโน่นนี่นั่นสารพัดสารเพว่ากันไป สุดท้ายแล้วมีความสุขกันก่อนครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ในจุดที่มันดีทำให้แฟนบอลมีความสุขได้ เราก็มีความสุขกันก่อนชมกันก่อน อนาคตข้างหน้าเราค่อยไปตัดสินกัน เราค่อยว่ากันอีกที สุดท้ายอย่างน้อยๆให้เขาได้ได้แสดงผลงานก่อน ได้ดูผลงานก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะไปยืนอยู่ตรงจุดไหน เหมือนเดิมผมจะใช้คำนี้แทบจะทุกคลิปว่าเราจะไปยืนตรงจุดไหน ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ในเมื่อผลงานมันดีมีความสุขกันไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาว่ากัน ในส่วนของเกมการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาที่บุกไปเบียดเอาชนะไลป์ซิกมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ช่วงนี้ขอบคุณด้วยกับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ เอฟ ซี Mobile นะครับ ขอบคุณด้วยนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราอยู่กับเรามาหลายเดือนแล้วนะครับ ขอบพระคุณมาก ๆ เลย เอฟ ซี Mobile Core Gamer นี่ก็พลาดไม่ได้นะครับ โหลดติดเครื่องไว้เลย Avery Dennison ครับ มั่นใจไร้กังวลเรื่องรอยขีดข่วนปกป้องด้วยฟิล์มกันรอยติดรถยนต์ Avery Dennison นะครับ ที่สุดแห่งฟิล์มกันรอยมาตรฐานระดับโลก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็ Suzuki Deal of the Year นะครับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีมอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมกับผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนนะครับ หรือว่าจะเลือกรับ Suzuki Worry Free โปรแกรมที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าจะไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศก็ได้นะครับ อ่ะมาว่ากันถึงเกมเมื่อคืน สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่ลงสนามอ่ะก็ผิดคาดนะจริงๆ ก่อนเริ่มเกมเนี่ยผมคุยในหลาย ๆ ที่ แต่ว่าลืมขออภัยคลิปของตัวเองลืมไปพูดในทุกที่เลยยกเว้นที่ตัวเอง ผมพูดผมเดาไปว่าอาร์เนสล็อตจะปรับตัวผู้เล่นอย่างน้อยๆเนี่ย สามสี่ ตำแหน่งน่าจะมีการพักผู้เล่นเยอะ แต่กลายเป็นว่าพักไม่เยอะนะครับ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าที่ไม่ใช่ที่คาดที่ลงสนามเมื่อคืนเนี่ยก็เป็นไปตามที่ผมว่าหลายคนคิดไว้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นตัวหลักๆชุดเดิมๆที่อาร์เนสล็อตเขาใช้นั่นแหละอ่ะผู้รักษาประตูเป็นควีวินเคเลเฮอร์ที่ลงมาแทนอลิสันเบเกอร์นะครับแนวรับเทรนต์ จริงๆผมว่าน่าจะได้พักแต่คอนเนอร์แบรดลีย์ดันมา ดันมามีปัญหาไม่ได้เดินทางมากับทีม คู่เซนเตอร์โคนาเต้ฟันไดชั่วโมงนี้ไม่เจ็บไม่ป่วยยังไงก็ต้องลงครับ แข็งแกร่งจริงๆ แบ็กซ้ายสลับสับเปลี่ยนเป็นคอสตาซิมิการ์ดนะครับ ในด้านกลางกาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลชุดเก่งชุดใหญ่ ด้านหน้าผิดคาดตรงที่เป็นโคดี้กัปโปได้ลงต่ออีกหนึ่งนัดนะครับ หน้าเป้าเป็นดาวิดนูนเยส และทางขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ ถือว่าพักเพียงแค่ ถ้าใช้คำว่าพักจริงๆเนี่ย ก็สองตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับโคดี้กัปโป แล้วก็คอสตาซิมิกาสส่วนควินเคเลเฮอร์ มันจำเป็นต้องลงอยู่แล้ว เพราะว่าอลิสันเบเกอร์บาดเจ็บนะครับอ่ะไปดูถึงเกมเมื่อคืนกันหน่อยถ้าใครได้ดูอยู่ ต้องยอมรับว่าในช่วงแรกๆลิเวอร์พูลดูมีปัญหาอยู่เหมือนกันกับการพยายามจะครองบอล การพยายามจะทำเกมของตัวเอง เพราะว่าไลป์ซิกค่อนข้างขึ้นมาบีบสูง ขึ้นมา press สูงทำให้ลิเวอร์พูลเองก็เล่นเล่นค่อนข้างยากเหมือนกันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเมื่อปรับตัวได้เมื่อเวลาค่อยๆผ่านไปลิเวอร์พูลก็เริ่มกลับมาอยู่ในทิศทางของตัวเอง นักเตะหลายๆคนฟอร์มดีมากๆ เมื่อคืนเคเลเฮอร์หลายคนให้เป็น Man of the Match คู่เซนเตอร์เวอร์จิลฟันไดกับโคนาเต้เมื่อคืนผมชอบอิบราฮิมาโคนาเต้เล่นกับทีมเก่าได้ดีมากๆ แข็งแกร่งมากๆ ทั้งบนดินทั้งลูกกลางอากาศเก็บแทบจะทุกช็อตทุกจังหวะเลยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนดูมีเหม่อเมอบ้างในช่วงแรก จับบอลยาวจับบอลลั่นเลี้ยงบอลยาวบ้าง แต่ว่าสุดท้ายยังคงอยู่ในมาตรฐานที่ดี อาจจะไม่ได้มีลูกเปิดสวยๆ งามๆ หลายครั้งมากนักนะฮะ แต่ว่าจังหวะโดยภาพรวมผมถือว่าผ่าน คอสตาซิมิการ์ดยังคงเหมือนเดิมครับ ต้นเกมมักจะเป็นนักเตะที่เสียสมาธิง่าย แล้วก็เสียบอลในช่วงต้นเกมง่าย ต้นเกมถ้าใครจำได้มีอยู่จังหวะเดียวบอลง่ายๆ ไม่มีอะไรจับบอลยาวสุดท้ายโดนตัดไลป์ซิกได้โต้ได้หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษเหมือนกันสุดท้ายเคลียร์ออกไปได้ โชคดีที่จังหวะนั้นไม่เสียประตูคอสตาซิมิการ์ดมักจะมีปัญหาเรื่องของสมาธิในช่วงต้นเกม แต่เมื่อเวลาผ่านไปอย่างที่บอกเมื่อเจ้าตัวเริ่มปรับจับจังหวะได้เนี่ยลูก set piece ลูกตั้งเตะ ลูก corner มีประโยชน์มากๆ ลูกเปิดของคอสตาซิมิการ์ดในจังหวะลูก corner หลายๆ ครั้ง สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับแนวรับของอาร์บีไลป์ซิกได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในแดนกลางไรอัน กราเฟนแบร์กครับ ผมใช้คำว่าดีขึ้นเรื่อยๆ ดีดีจริงๆ ดีในดีแบบดีมากๆ ดีแบบตะโกนเลยในมุมมองของผมนะ ไม่น่าเชื่อว่าจากตั้งแต่ที่ฤดูกาลที่แล้วมันดูไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ฤดูกาลนี้ ฟอร์มดีมากๆต่อเนื่องทั้งรับทั้งรุก ทั้งจังหวะพลิกบอลจังหวะเก็บบอลต่างๆ นานา เมื่อคืนเนียนกริบเลย จังหวะไปช่วยตัดในจังหวะสำคัญมีให้เห็นอยู่ สองสาม ครั้ง ที่เหลือคุมในแดนกลางได้ทั้งหมดเมื่อเล่นร่วมกับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กราเฟนแบกมักจะทำได้ดีเป็นพิเศษ เพราะว่าคู่นี้เขาก็คอยสอดรับสอดประสานกันอยู่แล้ว อีกคนหนึ่งที่ช่วงหลังโดนตำหนิเยอะมากๆ นั่นก็คือโดมินิกโซบอสไซว่าเฮ้ยประโยชน์ของโซบอสไซมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ในเมื่อตำแหน่งที่เขาลงไปมันคือตำแหน่งของ playmaker ตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรุก อยู่หลังกองหน้าต้องคอยสร้างสรรค์เกมรุกบ้าง แต่ว่าช่วงหลังเราไม่เห็นอะไรที่เป็นสิ่งพิเศษสำหรับโดมินิกโซบอสไลเท่าไหร่ ซึ่งเอาจริงๆเมื่อคืนเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นหรอก แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับว่าเมื่อคืนเป็นอีกหนึ่งเกมที่เจ้าตัวทำผลงานได้ดีเป็นพิเศษนะ อาจจะไม่ได้มีจังหวะชี้เป็นชี้ตายมาก แต่จังหวะที่ลงมาช่วยสอดประสานกับสองมิดฟิลด์สอดประสานกับเกมรับ ขึ้นไปช่วยสอดประสานกับทางด้านโมซาร่า ทางฝั่งซ้ายเป็นโคดี้กักโป หรืออะไรต่างๆนานาเมื่อคืนเจ้าตัววิ่งพล่านไปทั่วสนามเหมือนเดิม นี่คือจุดเด่นที่ผมมองว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่อาร์เน สล็อตก็มองแล้วล่ะว่าสุดท้ายฟุตบอลของอาร์เน สล็อตเนี่ยต้องมีโดมินิกโซบอสไลวิธีการวิ่ง press ส่วนใหญ่สังเกตได้เลยโดมินิกโซบอสไลจะเป็นคนแรกๆในการในการวิ่ง press เริ่มเริ่ม press เป็นคนแรกแล้วก็จับจังหวะทุกๆคนเหมือนเหมือนเป็นคนกำหนดทิศทางว่าเอ้ยเอาแล้วนะเว้ยเริ่มแล้วนะเว้ยต้องเริ่มจากโดมินิกโซบอสไลแล้วก็พลังงานของเขาค่อนข้างล้นเหลือ เพราะฉะนั้น ถ้าเราตัดว่าโดมินิกโซบอสไลจะต้องเป็น playmaker คอยสร้างสรรค์เหมือนเหมือนเดอบรอยเหมือนโอเดการ์ดเนี่ยถ้าเราตัดเรื่องแบบนี้ไปได้เนี่ยเราจะมองโซบอสไลดีขึ้นครับมองว่าเป็นมิดฟิลด์แบบพึ่งงานสามคนเล่นร่วมกันกราเฟนแบร์กเมกอลิสเตอร์และก็โซบอสไลน่าจะทำให้ ทุเลาความ ความคลางแคลงสงสัยในตัวโดมินิกโซบอสไลไปได้บ้างโอเคเจ้าตัวรู้ตัวครับว่าต้องปรับตรงจุดไหนเรื่องการทำประตูเรื่องการตัดสินใจเรื่องการกำหนดเกมรุกการสร้างสรรค์ต่างๆนะเจ้าตัวรู้ไม่ใช่ว่าไม่รู้ไม่รู้นะครับก็ให้สัมภาษณ์ในทุกๆครั้งก็ถือว่ายังไงก็คงเป็นตัวหลักในยุคของอาร์เน สล็อตแล้วล่ะถ้าอาร์เน สล็อตคิดว่ามันดีก็ลุยกันต่อเลยนะฮะแล้วก็คิดว่าก็ไม่น่าจะปรับเปลี่ยนด้วยในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลแดนหน้าโคดี้กัปโปเมื่อคืนทำผลงานได้ดีวูบวาบมากๆทางฝั่งซ้ายแล้วก็เป็นฝั่งที่ลิเวอร์พูลทำเกมรุกได้มากกว่าฝั่งขวาที่มีโมซาร่าด้วยซ้ำอีกหนึ่งคนที่ต้องชมครับดาร์วินนูนเยสเมื่อคืนผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ top form แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆสำหรับกองหน้าสักคนหนึ่งก่อนหน้านี้เราจะเห็นเลยว่าดาร์วินนูนเยสมันมีจะมันจะมีจังหวะเก้งก้างสมกึกสมกักจับบอลโน่นเนี่ยมันดูผิดธรรมชาติไปหมดเลยดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติแต่ว่าเกมเมื่อคืนครับทั้งเกมรับทั้งเกมรุก ทั้งจังหวะเปิดบอลอะไรต่างๆนานาเมื่อคืนเจ้าตัวดูเคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติมากขึ้นเหมือนเล่นเล่นแล้วไม่มีความกดดันทำให้ทุกย่างก้าวมันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเมื่อคืนผมถือว่าถ้าดาร์วินนูนเยสเล่นได้แบบนี้ ลิเวอร์พูลจะได้ประโยชน์จากดาร์วินนูนเยสเยอะเลยนะครับเยอะมากๆด้วยซ้ำนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับแชมเปี้ยนลีกผ่อนคลายแล้วตอนนี้อาชนะสามนัดรวดสิ่งที่ต้องไปโฟกัสต่อไปนั่นคือเกมกับอาร์เซนอลในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ซึ่งเราจัดงานด้วยนะครับ JACKLEKK ร่วมกับเดอะสเตเดียมนะฮะจัดงานดูบอลที่เดอะพิลล่าใครว่างใครสะดวกไปดูบอลด้วยกันไปช่วยส่งแรงใจเชียร์ทีมรักของพวกเราด้วยกันนะครับงานน่าจะเริ่มประมาณสามทุ่มใครไปก่อนก็ได้ไปดูคู่แมนยูเตะก่อนก็ได้ไปสั่งอาหารไปดื่มเครื่องดื่มรอกันก็ได้ใครสนใจติดต่อไปได้เลยนะฮะติดต่อไปได้เลยที่เพจของเดอะพิลล่าหรือเข้าไปติดต่อได้ที่เพจของ The Stadium ก็ได้นะครับ inbox ไปได้เลยค่าใช้จ่ายก็มี ค่าร่วมสนุก สองร้อย บาท ได้เครื่องดื่ม นะฮะได้ snack แล้วก็ได้ร่วมสนุกชิงของรางวัลเสื้อลิขสิทธิ์แท้จากอารินะครับแล้วก็มีของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยไปติดตามได้เลยนะครับแล้วไปเจอกันนะฮะใครสะดวกไปเจอกันในวันอาทิตย์นี้อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลแล้วหวังว่าเกมนั้นจะเป็นเกมที่พวกเราสนุกสนานแล้วก็ได้เฮกันเต็มที่กันแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กันแล้วกันแล้วก็อ่ะอีกนิดนึงฝากไว้ด้วยใครที่ยังไม่ได้ซื้อทัวร์อยากไปดูบอลนะฮะฟอร์มกำลังดีแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะราคาดีดี บี ซี Journey แล้วก็ร่วมกับ JACKLEKK นะครับพาไปดูบอลนะครับสองแมตช์เจอเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับติดต่อไปได้เลยเบอร์เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ใครสนใจติดต่อไปได้เลยนะครับอ่ะเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์นะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ